สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 138 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 138 วันนี้ก็คือ อัปเดตโมเมนต์ของไบรท์วินในช่วง 4-5 วันที่ผ่านมา และปาหลักฐานเพิ่มเติมว่าวัตรไทน์และไบรท์วินคือคนเดียวกันค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้เรามาอัปเดตโมเมนต์ของน้องๆกันบ้างดีกว่านะคะ คือช่วงนี้ลงแต่คลิปคนพี่หลายๆคนอาจจะคิดถึงเจ้าคนน้องกัน คือพี่ชมจะอัปเดตย้อนหลังไปตั้งแต่เมื่อ 4-5 วันที่แล้วนะคะ คือพี่ชมพยายามเก็บเล็กผสมน้อยมาเรื่อยๆ ก็รวบรวมเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันวันนี้เลยค่ะคือเมื่อหลายวันก่อนน้องวินได้อัพรูปนี้ลงที่ IG เพื่อโปรโมทงานแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ Prada ค่ะทุกคน แล้วเจ้าคนพี่ก็มากดไลค์ให้เจ้าคนน้องด้วยจ้า ค่ะ และพี่อีทก็ได้อัพรูปน้องวิน 3 รูปนี้ลงที่ IG พร้อมแคปชั่นว่า cool boy แล้วเจ้าคนพี่ก็ตามมากดไลค์ให้น้องอีกแล้วจ้า ค่ะ และพี่อีทก็ได้อัพ 2 รูปนี้ของไบรท์ลงที่ IG เหมือนกัน พร้อมกับแคปชั่นว่า cool man แต่ไบรท์ไม่กดไลค์รูปตัวเองที่พี่อีทลงนะคะ แต่เจ้าคนน้องมากดไลค์แทนจ้า แหมดีเนอะลูกชายอีฉันไม่กดไลค์รูปตัวเอง แต่ตามมากดไลค์แค่รูปแฟนก็พอ แล้วดูแคปชั่นของพี่อีทสิคะ รูปเจ้าคนพี่ใส่แคปชั่นว่า cool man ส่วนรูปเจ้าคนน้อง พี่อีทใส่แคปชั่นว่า cool boy แหมพี่อีทแบ่งโพให้เราชัดเจนอีกแล้วล่ะคะคุณขา cool man ฟังแล้วดูจะหล่อแบบมาดแมน handsome ส่วน cool boy ก็จะดูหล่อแบบน่ารักน่ารักอะไรงี้ โอ้ยถ้างั้นในสายตาพี่อีทกับในสายตาเราก็มองเด็กสองคนนี้ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะทุกคนเนาะ ค่ะ หลังจากวันนั้นไบรท์ก็ได้อัพ2รูปนี้ลงที่ IG ของตัวเอง แล้วเจ้าคนน้องก็มากดไลค์ให้พี่อีกแล้วค่ะคุณขา และพอพี่อัพรูปลงที่ IG เพื่อโปรโมท MV เจ้าคนน้องก็ตามมากดไลค์ให้พี่อีก และพอพี่ลงรูปนี้ที่ IG อีกน้องก็ตามมากดไลค์ให้อีกค่ะคุณขา โอ้ยไลค์บ่อย ไลค์ถี่ ไลค์ไม่หยุดหย่อนขนาดนี้ แสดงความเป็นเจ้าของสุดๆ เพราะรักพี่เขามากๆเลยค่ะ ดูออก ค่ะ และเมื่อวันอาทิตย์น้องวินก็ได้อัพรูปนี้ลงที่สตอรี่ IG ด้วยค่ะทุกคน คือในรูปเหมือนน้องจะไปดินเนอร์นะคะ เพราะในรูปท้องฟ้ามันดูเหมือนเป็นตอนเย็นๆใกล้ค่ำอะค่ะทุกคน แล้วที่สำคัญในรูปนี้มีถ่ายติดแขนใครบางคนมาด้วยนะคะ แล้วคนคนนี้ก็ใส่เสื้อกล้ามด้วยค่ะทุกคน แล้วกล้ามแขนของเขามันช่างคุ้นตาซะเหลือเกิน เหมือนกล้ามแขนเจ้าลูกชายฉันมากๆ ค่ะ คือวันอาทิตย์เนี่ยมันเป็นวันครอบครัว แต่ถ้าน้องมาทานอาหารกับครอบครัว แล้วทำไมมีแขนของลูกชายดิฉันด้วยล่ะคะ หรือว่าพาคนพี่มาทานอาหารกับครอบครัวตัวเองด้วย แต่เอ๊ะ หรือว่ามาทานกันแค่2คน ถ้าจะบอกว่าแขนเนี้ยเป็นแขนของคนใดคนหนึ่งในครอบครัวของน้อง แต่ครอบครัวเนี้ยลูกชายมีแค่2คน คือน้องวินกับน้องมิกนี่คะ จะว่าเป็นแขนน้องมิกก็ดูกล้ามแล้วไม่น่าจะใช่ ว่าไหมคะทุกคน เพราะดูยังไงยังไงมันก็เหมือนแขนเจ้าคนพี่ชัดๆ ค่ะ จากที่สงสัยและพากันวิเคราะห์อยู่นั้น ไทยก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ฟีดบน Twitter ค่ะทุกคน คือมันดูคล้ายๆว่าจะเป็นสถานที่เดียวกันกับน้องวินเลยนะคะ คือมีแฟนคลับบางคนเขาเคยไปทานอาหารที่ร้านนี้ เขาบอกว่า2รูปนี้คือสถานที่เดียวกันแน่ๆ อาจารย์งั้นก็คือที่เดียวกันจริงๆ แล้วน้องวินกับน้องไทยอัพรูปสถานที่เดียวกันได้ยังไงอะ ถ้าไม่ใช่คนเดียวกันเล่น และเป็นคนคนเดียวกันถ่ายด้วยว่าไหมคะทุกคน ค่ะ หลังจากวันนั้นมาสารวัตรก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ฟีดบน Twitter เช่นกันค่ะทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ ถึงแม้รูปนี้จะเป็นรูปขาวดำ แต่มองดูหลอดไฟแล้วมันคล้ายๆว่าจะเป็นสถานที่เดียวกันกับของน้องวินและน้องทายเลยนะคะ และที่คิดว่าเป็นสถานที่เดียวกันก็เพราะว่าพอวัดลงรูปที่ฟีดบนทวิตก็มีแฟนคลับเม้นถามวัดว่ากีดวันนี้พาทายไปเดทเบอหรือไปดูผีเสื้อ แล้ววัดก็มาตอบว่าหลายวันแล้ว จ้า วัดบอกว่าหลายวันแล้วไม่ปฏิเสธ แสดงว่าไปด้วยกันมาจริงๆ เพราะวัดลงย้อนหลังวัดถึงได้บอกว่าไปมาหลายวันแล้ว อาจารย์ถึงบางอ้อละ เขาไปดินเนอร์ด้วยกันมาจริงๆค่ะคุณขา เจ้าของกล้ามอันคุ้นตานั้นก็คือลูกชายฉันเองล่ะค่ะทุกคน เพราะทั้งน้องวินทั้งทายทั้งสารวัตรก็อัพรูปสถานที่เดียวกันแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ยังไงพี่ชมก็ยังศรัทธายืนหนึ่งเหมือนเดิมว่าสองคู่นี้คือคู่เดียวกัน ถ้าทุกคนยังไม่เชื่อพี่ชมมีอีกความเป็นไปได้หนึ่งมาให้ดูกันค่ะทุกคน คือวันนี้วันที่ 24 ทาง GMM ก็ได้อัปเดตว่าวันที่ 25 จะมี Live at Lunch ของแก๊งเพื่อนไทย ทาง Facebook และทางช่อง YouTube ของ GMM TV และน้องวินก็ได้แชร์โพสต์นี้มาลงที่สตอรี่ของตัวเองเพื่อโปรโมทไลฟ์ด้วยค่ะทุกคน ค่ะ แล้วตอน 3 ทุ่ม 1 นาทีไทยก็ได้มาอัพทวิตว่าพรุ่งนี้กินอะไรดีครับ เนี่ย พอวันรุ่งขึ้นจะมีไลฟ์ทานอาหารเที่ยงกับแก๊งเพื่อนไทย น้องวินก็มาแชร์โพสต์ลงที่สตอรี่ แล้วไทยก็มาทวิตถามเป็นแนวทาง เพราะอยากรู้ว่าพรุ่งนี้จะทานอะไรในไลฟ์ดี คือช่วยกันโปรโมทงานขนาดนี้ยังคิดว่าเป็นคนละคนเล่นอยู่ไหมคะ คือพี่ชมมองยังไงยังไงก็รู้สึกว่าคนเดียวกันอยู่ดีค่ะทุกคน ค่ะ พอทายมาทวิตถามว่าพรุ่งนี้กินอะไรดีครับ สารวัตรก็มาตอบว่ากินกู นั่นไง มาหยอกเมียออกสื่ออีกแล้วนะวัดนะ ทะลึ่งตลอดเลยนะเราเนี่ย ค่ะ แล้วทายก็มาตอบว่าเบื่อแล้วครับ นั่นผัวเมียคู่นี้ทันกันจริงๆ ค่ะ แล้ววัดก็มาเม้นว่าใช่สิกูมันหมดโปรแล้ว ค่ะ แล้วสักพักวัดก็มาทวิตว่าเติมโปรแป๊บหนึ่งครับ แล้วทั้งคู่ก็เงียบหายกันไปเลยค่ะทุกคน แหมหายเงียบกันไปแบบนี้ชักอยากรู้วิธีเติมโปรของวัดซะแล้วสิคะคุณขา สงสัยจะเติมโปรแบบนี้หรือเปล่านะ โอ้ยวัดนะวัดชอบมาทำให้อีแม่กลายเป็นคนจิตอกุศลอยู่เรื่อยเลย ทั้งๆที่ปกติแม่ธรรมะธัมโมนะจะบอกให้ ค่ะ พี่ชมขอเล่าย้อนไปวันที่น้องไบรท์ไลฟ์กับแฟนคลับในงานของเลแม็กหน่อยนะคะ คือมีแฟนอินเตอร์เขาได้ call กับน้องแล้วถามน้องว่าคุณเคยเจอคาเทียไหม น้องตอบว่าผมเคยเจอคาเทียครั้งหนึ่งตอนถ่าย F4 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หืม อ๋อ น่าจะเป็นวันที่แก๊ง F4 เล่นกับน้องคาเทียลงสตอรี่วันนั้นแน่ๆเลยค่ะ โอ้ยทุกคนป๊าป๊ากับลูกสาวตัวน้อยเขาได้เจอกันแล้วค่ะ อ๋อ ถึงว่าสิคะ วันนั้นอีแม่ยังงงอยู่ว่าทุกคนได้เล่นกับน้องกันหมด มีเหรอที่ป๊าป๊าจะไม่ได้เล่นกับลูกสาวอะแต่แหมเก็บเงียบเชียวนะ ไม่ยอมให้มีรูปหลุดออกมาให้เราเห็นกันเลยว่าเจอกับลูกสาวแล้วอะ ค่ะ และเขาก็ถามน้องต่อว่าคุณคิดจะเอาอาเมะมาเล่นกับเบลลี่กับคาเทียไหม แล้วไบรท์ก็ตอบว่าเดี๋ยวเขาก็พาคู่หู BC มาหาผมที่ห้องเองแหละครับ โอ้ยตายตายตายลูกชายอีฉันมั่นมาก มั่นใจมากๆว่าเจ้าคนน้องจะต้องพาลูกๆมาหาที่ห้องเองอะ แหมขิงเก่งนะเราเนี่ย ขิงว่าเดี๋ยวน้องก็มาหาตัวเองถึงห้อง ขิงว่าตัวเองไม่ต้องไปหาเขา เขาก็มาถึงห้องเองอะไรงี้ ตายตายตายขิงเก่งขนาดนี้แถวนั้นขิงคงหมดสวนแล้วละมั้งลูก โอ้ยพอน้องเขามาหาที่คอนโดบ่อยๆ เดี๋ยวนี้มั่นใจเต็มร้อยเลยนะว่ายังไงน้องก็ต้องมาอีกแน่ๆ คือตอนตอบว่าเดี๋ยวเขาก็พาคู่หู BC มาหาผมที่ห้องเองแหละ หน้าน้องคือขิงคนทั้งโลกมาก โอ้ยอยากบีบแก้มคนขิงจริงๆโว้ย ทำไมถึงขิงได้หน้าหมันเขี้ยวขนาดนี้ ตายตายตายวินลูกแม่บอกให้หนูรู้จักสงวนท่าทีไงลูก เราเป็นฝ่ายหญิงนะ หนูจะมาหาเขาบ่อยๆจนเขาเก็บมาขิงคนทั้งโลกแบบนี้ไม่ได้ มันอายเขาลูก ตอนนี้คนทั้งโลกเขารู้กันหมดละว่าหนูชอบไปหาพี่เขาถึงห้องบ่อยๆอ่ะ เพื่อไม่ให้เสียชื่อเสียง แม่ว่าเราประกาศบอกทุกคนไปเลยไหม ว่าหนูเป็นแฟนกัน หนูแค่ไปบ้านแฟนหนู คนเขาจะได้ไม่นินทาดีไหมลูก เชื่อแม่ประกาศไปเลยลูก เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของเรานะลูกนะ ค่ะ วันปล่อย MV Move ไปไหน พี่แอมก็ได้อัพทวิตเพื่อโปรโมทเพลงนี้ด้วย แล้วไบรท์ก็ได้มาเมนว่าเพลงใหม่เมื่อไหร่ดีครับ พี่แอมตอบว่าพรุ่งนี้เลย 55 แล้ววันนี้พี่แอมก็ได้อัพทวิตว่าทีม Move ไปไหนฝากเพลงด้วยค่ะ ที่ไบรท์ถามว่าทำเพลงต่อไปเมื่อไหร่ และตอบว่าพรุ่งนี้ก็คือเรื่องจริง แต่ยังไม่เสร็จนะ ฟัง Move ไปไหนกันก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็คือรูปที่พี่แอมอัพลงที่ถ่ายคู่กับไบรท์เสื้อที่พี่แอมใส่และทรงผมและตำแหน่งติดกิฟมันคล้ายกับรูปที่ถ่ายกับน้องวินมากๆ ทุกคนต่างก็คิดว่าเขาอยู่ด้วยกันหรือเปล่า ถ่ายวันเดียวกันไหม มีคนไปเฝ้าแฟนทำเพลงใหม่หรือเปล่า แล้วก็มีแฟนคลับแอดทวิตไปถามพี่แอมเลยว่า คนเดียวที่จะตอบได้ว่าวันเดียวกันหรือไม่ 555 พี่แอมก็ตอบว่าคนละวันค่ะ เจอไบรท์เมื่อวาน 55 แล้วแฟนคลับคนเดิมก็มาถามต่อว่า แต่ชุดพี่แอมคือชุดเดียวกันนับเป็นโมเมนต์ได้ไหมคะ หมายถึงโมเมนต์พี่แอมกับไบรท์วินอะ 555 แล้วพี่แอมก็มาตอบว่าได้ค่ะ พี่ใช้พาวินวอชซักแล้วเหมือนใหม่ค่ะ โอ้ยตอนแรกนึกว่าวันเดียวกันซะอีก แต่พี่แอมมาล่มเรือเราซะงั้น แต่ก็แปลกเนาะ คนละวันแต่ชุดพี่แอมคือเหมือนเดิมเป๊ะ เป๊ะแม้กระทั่งตำแหน่งติดกิฟอะทุกคน แต่ไม่เป็นไรเนอะคนละวันก็คนละวัน งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาจับพิรุธโมเมนต์ของน้องทั้งคู่กันใหม่ก็ได้เนาะ เพราะสองคนนี้ยังมีอะไรที่ทำให้เรากลายร่างเป็นโคนันกันอีกเยอะแน่นอนว่าไหมคะทุกคน ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตโมเมนต์ของน้องทั้งคู่ และมาอัปเดตหลักฐานของวัดไทยเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้มีอะไรเพิ่มเติมอีก พี่ชมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ